Hello everyone, see you again. พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นครั้งที่สองที่เราได้มาพบกัน เป็นการทบทวนฝึกการพูดภาษาอังกฤษก่อนที่เราจะได้เปิดเทอมมาพบกันที่โรงเรียนนะครับ ก่อนจะเรียนเราสนทนาคุยกันก่อนว่าการพูดภาษาอังกฤษต้องรู้จักดัดจริตนิดหน่อย ไม่ต้องอายนะครับ ไม่ต้องกลัวผิดด้วย เพราะยังไงยังไงเราพูดก็ผิดอยู่แล้ว แม้แต่คุณครูพูดเองก็ผิดอยู่แล้ว เวลาฝรั่งมาพูดกับเราเขาพูดภาษาไทยเขาก็พูดผิดอยู่แล้ว เรายังยอมรับเขาได้เลย ดังนั้นคนไทยเก่งกว่าฝรั่งนะครับ ดังนั้น เราก่อนที่จะเรียนเรามามีข้อตกลงกันก่อน อย่างคราวที่แล้วนะครับ ทบทวนข้อตกลง Step of learning ขั้นตอนในการเรียนในวันนี้ไม่ต้องมีอะไรมากมาย เพียงแต่นักเรียนจะต้องรู้จักฟัง listen and see ฟังแล้วก็ดู ดูแล้วก็ฟัง ฟังให้เข้าใจว่าออกเสียงอย่างไรบ้าง นั่นคืออย่างที่หนึ่ง step ที่สอง step 2 นั่นคือ repeat repeat ฝึกออกเสียง เมื่อฝึกออกเสียงเสร็จก็รู้จักคิดมองว่าสิ่งที่เราพูดไปนั้นสื่อหรือความหมายว่าอย่างไร Are you ready? พร้อมหรือยังครับนักเรียนครับ ถ้าพร้อมแล้ว Let's go ไปเรียนต่อกันเลยนะครับนักเรียนครับ โอเคมาแล้วทบทวนคำศัพท์เดิม อันนี้ออกเสียงให้รู้ว่า boy จะออกเสียงยังไงก็ได้นะครับ เสียงสูงเสียงต่ำอย่างไรก็ได้ boy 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 ได้หมดนะครับ ไม่มีผิด Boy boy ตามใจนะครับนักเรียน นี่คือเด็กผู้ชายเพียงคนเดียวจะออกเสียงแบบนี้ แต่ถ้ามาเป็นขโยงแบบนี้ล่ะครับ มาเป็นกลุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ เด็กผู้ชายหลายๆคนออกเสียงเป็น boys ดูปากคุณครูนะครับ boys อารมณ์ออกมาตรงฟันที่มันต่อกันนะครับ ให้มันเสียงดังเหมือนงูเห่าก็แล้วกัน boys โอเคนะครับ เก่งมากครับ ภาพต่อไปนะครับ มาแล้วนี้ก็ออกเสียงได้เหมือนเดิมคือ girl อย่าลืมห่อลิ้นขึ้นข้างบนนะครับ ตัว R เพราะฉะนั้นคำนี้คือ girl เด็กผู้หญิงคนเดียว girl ออกเสียงตามแล้วเก่งมากนะครับ ภาพต่อมาครับ เด็กผู้หญิงหลายๆคน ยิ้มสวยด้วย ฟันหน้าไม่มี แบบนี้เราออกเสียงว่ายังไงครับ ออกเสียงเหมือนเดิมเลย girls เพียงแต่เพิ่มตัว s มาเท่านั้นเองเห็นไหมครับ สีเหลืองๆอยู่ตรงนี้นะครับ ตัว s เพราะฉะนั้นคำนี้ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงหลายๆคนออกเสียงเป็น girls ทีนี้เราลองมาพูดเป็นประโยคกันนะครับเมื่อเห็นภาพแล้วเราจะบอกคนอื่นว่ายังไง ว่าภาพนี้คือใครกำลังทำอะไร ภาพนี้คือ The boys are running. The boys are running. The boys are running. โอเคนะครับมาแล้วคำศัพท์เดิมนะครับ เป็นผู้ชายคนเดียวหน้าเหี้ยมๆมาแล้ว นี่คือ man man M A N man M เท่ากับมอม้า A เท่ากับสระแอ และ N เท่ากับนอหนู เป็นมอแอนอ man ออกเสียงเป็น man man แต่ถ้าเป็นผู้ชายหลายคนแบบนี้ล่ะครับ ออกเสียงเป็น men men จาก A เป็น E นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเป็น mans ไม่ได้เติม s เพราะฉะนั้นคำนี้นักเรียนต้องจำเอาเองนะครับ เปลี่ยนจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ จาก singular เป็น plural นักเรียนก็ต้องจำเอาเองคำว่า man คือผู้ชายหนึ่งคน ถ้าผู้ชายหลายคนเป็น men นะครับ ครับ ต่อไปเลยนะครับ ภาพต่อไป The girls are walking. The girls are walking. The girls are walking. มีเด็กผู้หญิงคนเดียวกำลังทำอะไรอยู่กำลังลีลาลีลาดเต้นอยู่นะครับ เต้นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า dance dance เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกให้คนอื่นรู้ว่าภาพนี้คือใครกำลังทำอะไร เราก็จะบอกว่า The girl is dancing. The girl is dancing. โอเคครับ ถ้าหลายๆคนแบบนี้ล่ะ เราจะบอกว่ายังไง นี่คือ The girls are dancing. The girls are dancing. อันนี้คือผู้ชายหลายคนกำลังว่ายน้ำอยู่ ว่ายน้ำภาษาอังกฤษคือ swim swim เพราะฉะนั้นในภาพนี้เราจะสื่อให้คนอื่นรู้ว่าภาพนี้เป็นใครกำลังทำอะไร เราก็สื่อบอกว่า The men are swimming. The men are swimming. มาแล้วครับสุดสวย She is beautiful. สวยๆแบบนี้เป็นผู้หญิง ผู้หญิงเราเรียกว่า woman woman ผู้หญิงคนเดียว แต่ถ้าหลายคนล่ะครับ เปลี่ยนจาก A เป็น E จาก man เป็น men แต่ไม่ใช่ woman แล้วนะครับ มัน men มากกว่านั้นคือ women women เหมือนจะพูดคำว่า วูแต่ไม่พูด จาก วูเป็น we ออกเสียงนะครับ women เก่งมากครับ ทีนี้คุณผู้หญิงหลายๆคนกำลังร้องเพลง ร้องเพลงภาษาอังกฤษเรียกว่า sing The women are singing. The women are singing. The women are singing. ถ้าผู้หญิงร้องเพลงคนเดียวเราก็บอกว่า The woman is singing. The woman is singing. สี่สาวมาสวยๆเลยนะครับกำลังร้องเพลงกันอยู่ เราก็จะบอกว่า The women are singing. The women are singing. ว่าวันนี้เราก็พบกันเท่านี้ก่อนนะครับ The end The end แปลว่าจบแล้ว เราจะกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ